วันนี้เราจะถักเคสยาดมแบบนี้นะคะ มี pattern แบบนี้ให้นะคะ ป้าจะใช้ไหมนมสี่พายนะคะ แล้วก็เข็มโครเชต์เบอร์สี่ทับศูนย์ค่ะ ขึ้นต้นพันไหมขึ้นมาค่ะ แล้วก็เอาเข็มเข้าไปเกี่ยวไหมขึ้นมา ดึงลอดทีนึง แบบนี้ยังไม่นับเป็น หนึ่งเอ็กซ์ นะคะ ลงไปอีกทีนึง เกี่ยวไหมขึ้นมาแบบนี้ ดึงลอดอีกทีนึงแบบนี้นับเป็น x ที่หนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ถักไปทั้งหมด เจ็ดเอ็กซ์ ค่ะ สอง สาม ได้ครบรอบแล้วแถวที่สองจะเป็น เจ็ดวี นะคะ ตรงนี้เราจะดึงจบในแถวหรือว่าเราจะถักแบบปีนเกลียวก็ได้นะคะ ทีนี้ของป้าป้าจะต้องเปลี่ยนสีป้าก็จะขอเป็นแบบดึงจบในแถวนะคะ เราก็แทงที่ x แรกแล้วก็ดึงรอหอขึ้นมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ขึ้นโซ่หนึ่งเสร็จแล้วเราก็ถัก V ค่ะ V คือการลง x สองครั้งบนหลักเดียวกันนะคะ เริ่มจาก x แรกเลย แล้วก็ถักไปทั้งหมดเจ็ดหลักเลยค่ะ ลง x สองครั้งบนหลักเดียวกันนะคะ ไปทั้งหมดเจ็ดหลักเลยค่ะ เดี๋ยวป้าจะอธิบายคร่าวๆนะคะ ตอนนี้คือเรากำลังขึ้นต้นถักด้านในอยู่นะคะ ถักด้านในเสร็จขึ้นมาเป็นตัวแบบนี้แล้วเราก็จะพลิกนอกลงมาแล้วก็มาปิดก้นอีกทีนึงก็คือถักสองชั้นนะคะ ตอนนี้อยู่ชั้นแรกนะ ได้แถวที่สองแล้วนะคะ เราก็ถักตาม pattern ไปนะคะ ตัวที่เป็น V ก็คือลง x สองครั้งบนหลักเดียวกัน ส่วนตัวที่เป็น x ก็คือลง x อย่างเดียวนะคะ ต่อไปเราจะดึงรอหอแล้วก็ขึ้นโซ่หนึ่งแถวต่อไปแถวที่สามนะคะ แถวที่สามจะเป็น x หนึ่ง v หนึ่งนะคะ x ตัวหนึ่งแล้วก็ v ตัวหนึ่งนี่คือจบหนึ่งเซตนะคะ แล้วก็ถัก x หนึ่ง v หนึ่งไปจนรอบค่ะ ต่อไปเป็นแถวที่สี่นะคะ แถวที่สี่จะเป็น สองเอ็กซ์ v นะ แต่ว่าป้าจะถักย้าย v ก่อนนะคะ ป้าจะถัก หนึ่งเอ็กซ์ แล้วก็ หนึ่ง v ก่อนนะคะ หลักแรกนะ ย้ายตัว v เพราะว่าตัว v ถ้าตัว v มันอยู่ตรงกันมากๆ เดี๋ยวฝามันจะเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้นะคะ อันนี้คือถักตาม pattern ฝามันจะเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้นะ ตัวนี้ป้าจะถักแบบลบเหลี่ยมนะคะ ให้ถักให้ฝาเป็นกลมๆนะ ป้าก็จะถัก หนึ่งเอ็กซ์ หนึ่ง v ไปก่อน ย้าย x ย้าย v จากที่ควรจะอยู่ตรงนี้ย้ายมาหลักหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็กลับไปถัก สองเอ็กซ์ v เหมือนเดิม ก็ถักตาม pattern เดิมไปเลยค่ะ ย้ายแค่ตัวแรกนะ เดี๋ยวตัวต่อไปมันจะย้ายของมันเองนะคะ หนึ่งเอ็กซ์ สองเอ็กซ์ สองเอ็กซ์ v นี่ก็จบหนึ่งเซต ต่อไปเซตต่อไปก็เป็น สองเอ็กซ์ v สองเอ็กซ์ v ไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วตัวสุดท้ายนะมันจะเหลืออีกหลักหนึ่งมาคู่กับตรงนี้ก็จะเป็น สองเอ็กซ์ v เหมือนเดิมค่ะ ครบรอบแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปแถวที่ห้านะคะ แถวที่ห้าจะเป็น สามเอ็กซ์ v นะคะ หนึ่งเอ็กซ์ สองเอ็กซ์ สามเอ็กซ์ สามเอ็กซ์ แล้วก็ หนึ่ง v นะคะ นี่ก็จะเสร็จหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งเอ็กซ์ สองเอ็กซ์ สามเอ็กซ์ สามเอ็กซ์ แล้วก็ หนึ่ง v ถักไปจนครบรอบนะคะ ครบรอบแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ พอได้แถวที่ห้าแล้วนะคะ ก็ถักแถวที่หกถึงสิบเจ็ดถัก x อย่างเดียวเลยค่ะ ถักตรงขึ้นมาให้ได้ตัวความความสูงของตัวขวดเนี่ยนะคะ ก็จะถักเป็น x อย่างเดียวไม่มีการเพิ่ม v แล้วนะคะ ทีนี้จะถักขึ้นมาอีกแผ่นหนึ่งแบบนี้นะคะ มันจะมีสองส่วนนะ ส่วนแรกเป็นส่วนตัว ส่วนตัวก็คือถักยาวมาถึงแถวที่สิบเจ็ดเลยนะคะหกถึงสิบเจ็ด แล้วอีกส่วนหนึ่งจะเป็นส่วนของฝานะคะ ฝาตรงนี้นะ ฝาตรงนี้ก็คือถักมาถึงแถวที่ห้าเหมือนกันนะคะ พอถึงแถวที่ห้าเสร็จแล้วถักเฉพาะเส้นหลังไปหนึ่งรอบนะคะ ถัก x เฉพาะเส้นหลังไปหนึ่งรอบแล้วก็ถัก x ไปหนึ่ง สอง สาม อีกสี่แถวนะคะ รวมกับ x ที่ถักเกี่ยวเฉพาะเส้นหลังแถวหนึ่งก็เป็นรวมเป็นห้าแถวนะคะ จะเป็นส่วนของฝาค่ะ วิดีโอนี้ก็จะหยุดไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาต่อกันคลิปที่สองค่ะ สำหรับอุปกรณ์ไหมนมสีพายแล้วก็เข็มโครเชต์เบอร์สี่ทับศูนย์นะคะใครยังไม่มีสั่งได้ที่ตะกร้านะคะ ข้างหนึ่งจะเป็นเบอร์สี่ข้างหนึ่งจะเป็นเบอร์สามนะคะ ในตะกร้าเขาจะเขียนว่าเบอร์สามทับสี่นะคะ สั่งได้ที่ตะกร้าจ้า